อันนี้ The Grand Palace อันนี้บอกเลยนะคะว่าว่าเดือน Jan สองพันสิบสอง นี่ภาพความเป็นจริงนะคะ แล้วเราก็ทำ Wish You Were Here ในหลายที่ รวมทั้งภาคเหนือ แต่ไม่มีเชียงรายเนาะ <laughs> พวกนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวจริงๆเขาอยากเห็นเพราะเราไม่ได้set up ขึ้นทุกอย่างเป็นไม่ propaganda ค่ะ ทุกอย่างเป็น real นะคะ
跟我一起来泰国吧。
อันนี้ก็จะเป็นคนจีนก็ต้องให้คนจีนพูดและพูดเป็นภาษาจีนค่ะ
你看到主了啊。
อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะนี่ภาษาอะไรดีคะเนี่ย อันนี้เกาหลี
Qué bueno sería que estuvieran aquí.
เห็นไหมคะ ต้อง target ไปเลย แล้วเราก็ทำตัว snapshot เนี่ยให้กับทุกคนที่เขาพูดเนี่ยให้เขาไปโปรโมตต่อ บางคนเขาก็ไปโปรโมตต่อเหมือนเขาก็คิดว่าเขาเป็น ambassador ให้กับการท่องเที่ยวไทย เขาก็ proudly present ตัวเขาเองผ่าน YouTube ของเขาก็โอเคนะคะ อันนี้ก็แล้วเราก็ทำทุกอย่างให้เป็นธีมเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ